ผู้ปกครองที่มาจากการเลือกตั้งมีความชอบธรรมในการปกครอง สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ใน Unit ที่สี่นะคะก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะคะการเลือกตั้งเป็นกระบวนการสรรหาผู้ปกครองหรือรัฐบาลโดยสันติวิธีนะคะจึงมีวิธีที่ดีที่สุดทำให้ส่วนใหญ่ได้มีส่วนร่วมนะคะมีบทบาทในการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตยที่ถือว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนดังนั้นการเลือกตั้งจึงมีความสำคัญต่อระบอบประชาธิปไตยโดยผู้แทนนะคะการเลือกตั้งมีคุณประโยชน์อยู่สองประการนะคะก็คือหนึ่งสร้างความชอบธรรมให้กับอำนาจทางการเมือง สอง เป็นกลไกแห่งการสืบทอดอำนาจโดยสันติวิธีแล้วมาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเป็นหัวข้อนะคะการสร้างความชอบธรรมให้กับอำนาจในทางการเมืองนะคะทำให้รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยหรือผู้ปกครองที่มาจากการเลือกตั้งมีความชอบธรรมในการปกครองมีสิทธิในการกระทำต่างๆในนามของประชาชนได้อย่างเต็มที่เพราะได้รับอำนาจโดยความชอบนิยมจากประชาชนนะคะต่อไปนะคะเป็นกลไกแห่งการสืบทอดอำนาจโดยสันติวิธีนะคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามครรลองนะคะตามกระบวนการที่รัฐธรรมนูญกำหนดในประเทศประชาธิปไตยการเลือกตั้งต้องมีอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นหลักประกันให้รัฐบาลปกครองเพื่อประชาชนหรือเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองที่ไม่มีประสิทธิภาพการเลือกตั้งจึงเป็นเครื่องมือสำคัญของประชาชนที่จะลิขิตอนาคตของประเทศสิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งนะคะคือทำให้ผู้ปกครองผูกพันกับประชาชนประชาชนจะได้รับความสำคัญจากผู้ปกครองดังนั้นการเยี่ยมเยือนพบปะเพื่อรับฟังทุกสุขของประชาชนจึงเป็นสิ่งที่นักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยต้องปฏิบัติสิทธิในการเลือกตั้งนะคะสิทธิในการเลือกตั้งแบ่งออกเป็นสองประการดังนี้นะคะหนึ่งสิทธิในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยที่พลเมืองทุกคนจะต้องมีนะคะสองสิทธิในการสมัครรับเลือกตั้งนะคะผู้ที่มีสิทธิในการสมัครรับเลือกตั้งจะต้องมีข้อกำหนดหรือคุณสมบัติเพิ่มเติมมากกว่าผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งขั้นแรกจะต้องมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งและมีคุณสมบัติอื่นๆที่สูงกว่าผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเช่นอายุความรู้หรือวุฒิการศึกษาลักษณะของการเลือกตั้งนะคะก็คือมีวิธีการเลือกตั้งจะมีวิธีการและหลักการที่ป้องกันมิให้ผู้ใดใช้สิทธิ์บีบบังคับประชาชนเพื่อมาลงคะแนนเสียงเช่นจัดคูหาลงคะแนนให้สามารถลงคะแนนได้ด้วยวิธีลับหรือห้ามหาเสียงในปริมณฑลหน่วยเลือกตั้งจัดหน่วยเลือกตั้งให้เพียงพอแก่ประชาชนนะคะหรือมีการโฆษณาชักจูงให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์นะคะต่อไปเป็นการลงคะแนนเสียงนะคะมีลักษณะสำคัญสองประการนะคะหนึ่งการใช้สิทธิ์ในระยะแรกมีผู้ไปใช้สิทธิ์ในอัตราที่ต่ำมากขาดความรับผิดชอบและเมินเฉยต่อสิทธิทางการเมือง ส สอง เพ่งเล็งบุคคลมากกว่าพรรคในส่วนภูมิภาคมีการเลือกบุคคลมากกว่าพรรคโดยสสจำนวนไม่น้อยผูกขาดชนะการเลือกตั้งทั้งทั้งที่มีพฤติกรรมย้ายพรรคจนสับสนแล้วก็มีการหาเสียงนะคะวิธีการหาเสียงที่ไม่ขัดต่อกฎหมายและนิยมกันอย่างแพร่หลายได้แก่การตระเวนพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนถึงบ้านการปราศัยในที่ประชุมการติดแผ่นป้ายโปสเตอร์หรือแผ่นใบปลิวนะคะการใช้ยานพาหนะโฆษณาการจัดตั้งหัวคะแนนช่วยหาเสียงเป็นต้นนะคะสาเหตุที่ให้สถิติการลงคะแนนเสียงต่ำนะคะก็คือแม้คนไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจสิทธิและหน้าที่อันควรกระทำแต่ปรากฏว่าเป็นการเลือกตั้งจริงๆที่เกิดขึ้นมานั้นคนไทยจำนวนไม่น้อยกลับไม่ไปใช้สิทธิ์นะคะหนึ่งรัฐธรรมนูญกล่าวคือรัฐธรรมนูญเกือบทุกฉบับเท่าที่เคยมีมาไม่ได้มอบอำนาจให้กับประชาชนอย่างแท้จริงโดยจะมีการแต่งตั้งสวขึ้นมาถ่วงดุลกับสสทำให้ประชาชนบางคนเห็นว่าการเลือกตั้งเป็นเพียงภาพลวงตาและไม่มีความหมายนะคะสองการอพยพของประชากรซึ่งคนไทยจำนวนไม่น้อยที่อพยพเข้ามาทำงานและเข้ามาศึกษาในกทมนะคะโดยไม่ได้โยกย้ายสำมะโนครัวมาด้วยจึงมักไม่กลับไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะสามความไม่สะดวกซึ่งสภาพคมนาคมโดยเฉพาะในชนบทบางแห่งการเดินทางไปใช้สิทธิ์ไม่สะดวกส่วนในกทมก็มีปัญหาเรื่องรถติดทำให้สถิติการไปลงคะแนนเสียงค่อนข้างต่ำนะคะค่ะใน unit ที่สี่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกับอาจารย์ใหม่ใน unit ที่ห้านะคะขอบคุณค่ะ